สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราเตรียมส่งมอบก่อนปิดงานปิดท้ายปลายเดือน คันนี้เป็นนิสสันคลิก VL สีขาวมุกหลังคาดำนะครับรุ่นท็อปเลย ลูกค้าเป็นสิทธิ์ลูกค้าเก่าและเป็นราชการ ก็ได้ไปเลยครับ ดอกเบี้ย 0% 60 เดือน พร้อมด้วยส่วนลดพิเศษ 60,000 บาทนะครับ ของแถมฟรีจัดเต็มโปรโมชั่นส่งท้ายปลายปีปลายเดือนแบบนี้นะครับผม เดือนหน้าเรามาลุ้นกันต่อว่าส่วนลดพิเศษ และโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้จะมีอยู่ต่ออีกหรือเปล่า แต่อันนี้ก็ขอให้ลูกค้าท่านนี้นะครับผม ขับป้ายแดงไปรับโชคปีใหม่ ถูกหวยกันตั้งแต่วันที่ 2 นี้ไปเลยนะครับนิสสัน Ch.Erawan ครับ